ก็สวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ ค่ะ เอฟ ซี วันนี้ก็ เป็นอากาศที่ สดชื่นดีมากๆนะคะ เอฟ ซี อากาศดีมากๆเลยวันนี้ก็คือ มีลมนะคะ มีลมแต่เช้านะคะ มีลมคล้ายๆลมพายุฝนนะคะ ที่มันพัดมาจากที่อื่นนะคะ เอฟ ซี คล้ายลมพายุฝนที่มันพัดมาจากที่อื่น แล้วมันก็มาเย็นที่นี่นะคะ ลมนี่พัดเย็นมากๆเลยนะคะ ถึงแดดจะออกนะคะ แต่ก็มีลมพัดเย็นนะคะ มาตลอดเวลาเลยนะคะ มีลมทั้งวันเลยวันนี้นะคะ แป้งร่ำก็สุดชิลค่ะ เอฟ ซี วันนี้นางกินหญ้าชิวๆเลยนะคะ เพราะมีลมโกรกทั้งวันเลยนะคะ แดดออกแต่ก็ไม่ร้อนนะคะ ลมเย็นเย็นค่ะ เอฟ ซี ลมแบบนี้น่าจะเป็นลมฝนนะคะ ที่มันพัดมาจากทางอื่นนะคะ แถวๆนี้ฝนไม่ตกนะคะ เอฟ ซี แต่ว่ามีลมพายุนะคะ เป็นช่วงๆนะคะ ฝนไม่ตกเลย น้องมนก็รอรอนะคะ รอให้ฝนตกนะคะ เพราะว่า ก็จะได้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะคะ ก็จะได้น้ำฝนอันชุ่มฉ่ำนะคะ เอฟ ซี รอให้ฝนตกนะคะ แต่มันก็ไม่ตกสักทีเนาะ ตะไคร้ที่น้องมนปลูกไว้นะคะ มัน มันก็คงจะไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่า น้องมน ไม่ค่อยได้รดน้ำมันนะคะ ตะไคร้ปลูกหน้าฝนนี่มันจะงามนะคะ ปลูกหน้าฝนนี่ยังไงมันก็งามก็ติดนะคะ ถ้าปลูกหน้าฝนเนาะ แต่ถ้าปลูกหน้าแล้งเนี่ยโอ้โห ดับหมดเลยนะคะ ปลูกหน้าแล้ง มันจะขึ้นเป็นบางต้นเท่านั้นเองนะคะ ส่วนมากก็จะไม่ขึ้น สงสัยน้องมนต์ต้องเอาไปปลูกใหม่นะคะ เอาไปปลูกซ่อมแซมใหม่นะคะ หน้าฝนนี่แหละ เดี๋ยวรอให้ถึงหน้าฝนก่อน น้องมนต์เอาไปปลูกซ่อมแซมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้นไหนที่มันไม่ขึ้นนะคะ ต้นไหนขึ้นก็ขึ้นไป ต้นไหนไม่ขึ้นก็ไปปลูกซ่อมแซมใหม่อีกครั้ง แต่ต้องรอให้มันเป็นหน้าฝนก่อน เพราะช่วงนี้มันก็หน้าแล้งอยู่ มันก็รดน้ำไม่ไหวนะคะ เอาสายยางรดน้ำประปานะคะ น้ำประปาเอาสายยางลากรดทั่วสวนนี่มันก็ไม่ไหวมันก็เหนื่อย ต้องรอเป็นช่วงหน้าฝนปลูกแล้วแบบปล่อยเลยอย่างนั้นนะมันก็จะงามไว ลมเย็นๆนะคะวันนี้ เดี๋ยววันนี้น้องมนต์ก็จะไป ซื้อกระถางแล้วก็ซื้อถุงนะคะ ซื้อถุงดำ ซื้อถุงดำมา มาปลูกต้นไผ่นะคะ ไผ่ น้ำเต้านะคะ ที่ไปเอามาจากบ้านคุณแม่สังวานเมื่อวานนี้นะคะ ไปซื้อถุงดำมาแล้วก็เอามาชำไว้นะคะ ชำไว้ให้ไผ่มัน มีรากก่อนแล้วค่อยเอาไปลงดินนะคะ ตอนนี้มันยังไม่มีราก น้องมนต์ก็ ไม่กล้าเอาไปลงดินนะ กลัวมันจะตาย เดี๋ยวชำให้มันมีรากก่อนให้แข็งแรงก่อน มีไผ่น้ำเต้าแล้วก็มี ลีลาวดีสีแดงนะคะ สีแดง สีส้มนะคะ สีส้มแสด น้องมนต์ก็จะชำ ชำใส่ถุงดำไว้ให้มันขึ้นรากก่อน พอมันมีรากเมื่อไหร่นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยเอาไปลงดินปลูกนะคะ มันถึงจะรอด น้องมนต์กวนไม่รอดถ้าเอาปลูกเลยนะคะ เพราะว่าดินมันร้อน ใต้ดินมันร้อน แล้วก็น้ำมันอาจจะไม่ชุ่มฉ่ำนะคะ ถึง โคนต้นมันก็เลย ต้องชำไว้ก่อน แล้วก็มีบัวนะคะ วันนี้ไปซื้อโอ่งนะคะ ไปซื้อ ไปซื้อโอ่ง น้องมนต์อาจจะใช้เป็น ดูก่อนว่า โอ่งพลาสติกใบใหญ่ๆนะคะ มันจะเป็นโอ่งพลาสติกนะคะ ใบใหญ่ๆมันจะมีไหมนะคะ เอามาปลูกบัวหลวงนะคะ ได้บัวหลวงมาต้นหนึ่งนะคะ กิ่งหนึ่งแล้วน้องมนต์จะมาปลูกไว้ในโอ่งด้วยนะคะ แล้วก็ได้บอนสีนะคะ ได้บอนสีมานะคะ ก็เดี๋ยวปล่อยให้แป้งร่ำกินหญ้าเพลินๆก่อนนะคะ เอฟ ซี ปล่อยแป้งร่ำกินหญ้าเพลินๆก่อน รอพ่อไปรับเข้าบ้านนะคะ ก่อนเที่ยงนะคะ พอรับนางเข้าบ้านเสร็จ น้องมนต์ก็จะไปธุระแล้วค่ะ หากระถางหาถุงดำนะคะ มาชำกิ่งไผ่นะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะ ว่าน้องมนต์จะทำอะไรบ้างวันนี้นะคะ มาดูนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีไผ่น้ำเต้านะคะ มีไผ่น้ำเต้านะคะ ที่น้องมนต์จะชำใส่ถุงดำไว้นะคะ แล้วก็ มีบัวนะคะ มีบัวที่คุณแม่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะคะ บัวสีเหลืองเอ่อสีส้มนะคะ บัวสีส้มที่คุณแม่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะคะ แล้วก็มีบัวหลวงนะคะ มีบัวหลวงหนึ่งต้นนะคะ ได้มาจากบ้านคุณแม่สังวานนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ลีลาวดีนี่ค่ะ ลีลาวดีน้องมนต์ก็จะชำนะคะ น้องมนต์ก็จะชำใส่ถุงดำไว้ให้มันเกิดรากก่อน พอมันเกิดรากแล้วน้องมนต์ค่อยจะเอาไปปลูกลงดินนะคะ แล้วก็มีบอนสีนะคะ มีบอนสีด้วยนะคะ นี่ บอนสีนะคะ บอนสีสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะ สีขาวกับสีแดง น้องมนต์ก็จะปลูกเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ เอาไว้ขยายพันธุ์นะคะ เอาไว้ขยายพันธุ์ นี่ต้นมะกรูดก็ได้มาจากบ้านคุณแม่สังวานนะคะ แล้วก็อัปเดตกิ่งหงฟู่นะคะ ไม่รู้จะรอดไม่รอดนะคะ เอฟ ซี มันรอด มันรอดก็รอดนะคะ ไม่รอดก็ เดี๋ยวหากิ่งมาชำใหม่นะคะ รอดก็รอด ไม่รอดก็หากิ่งมาชำใหม่นะคะ อันนี้วันที่เท่าไหร่ละ ยี่สิบหก อายุประมาณยี่สิบเอ็ดวันนะคะ เอฟ ซี นี่คือกิ่งหงฟู่นะคะ ที่ปักชำไว้ยี่สิบเอ็ดวันนะคะ ยี่สิบเอ็ดวัน ก็คือ รอดก็รอดไป ไม่รอดก็เอามาปักใหม่นะคะ เอฟ ซี เอามาปักใหม่ถ้าไม่รอดเนาะ นี้รอดก็รอดนะคะ ยี่สิบเอ็ดวันนะคะเนี่ย อายุยี่สิบเอ็ดวันไม่รู้มันจะติดให้น้ำมนต์หรือเปล่านะคะ ก็วันนี้ก็จะไป หาทั้งถุงดำแล้วก็ดินแล้วก็ดินเพาะชำแล้วก็ อ่า กระถางบัวนะคะ มาปลูกบัว โอ้ นี่นะคะ ออกดอกแล้วนะคะ นี่ก็คือจันดารานะคะ จันดาราสีแดงนะคะ ออกดอกงามแล้วนะคะ จันดารา แล้วก็ อัปเดต อัปเดต การติดตาองุ่นเป็นไงบ้าง นะคะ เดี๋ยวอัปเดตการติดตาองุ่นเป็นไงบ้างนะคะ ฝีมือการติดตาองุ่นของแอดชัยนะคะ เป็นไงบ้างนะคะ อัปเดตนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ก็มีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์ติดอยู่นะคะ เพราะว่าดูกิ่งมันยัง กิ่งมันยังสดสดดีอยู่นะคะ กิ่งมันยังสดสดดีอยู่ก็มีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์ที่จะติดนะคะ มีสิทธิ์ที่จะรอดนะคะ การติดตาองุ่นนะคะ การติดตาองุ่นของแอดชัยนะคะ อันนี้มา จากช่อไหนนี่ หลังจากที่ อุ้ยมีเริ่มมีแมลงกินใบแล้วค่ะ เอฟ ซี เอ้ย เริ่มมีแมลงเต่าทองมากินใบแล้วนะคะ ต้องใช้ ชีวภาพนะเดี๋ยวต้องใช้น้ำหมักชีวภาพมาฉีดไว้แล้วนี่นะคะใบเริ่มแหว่งแล้วนะคะ ถ้าแมลงมากินใบเนี่ยเขาก็จะไม่ออก เขาจะไม่ออกลูกนะคะ ก็จะไม่ออกลูกเลยถ้าแมลงกินใบ นี่นะคะ อู้อันนี้รอดไหมเนี่ย ดูมันแห้งๆยังไงไม่รู้เนี่ยรอดไหมเนี่ย อันนี้ก็รอดไหมเนี่ยดูแห้งๆเนี่ย <laughs> นะคะ การติดตาองุ่น อ่ะ เดี๋ยวต้อง อันนี้ก็รอดนะคะ เอฟ ซี ตายังเขียวอยู่เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็น่ารอดเนาะ อันนี้ก็น่ารอดนะคะเพราะมันยังยังเขียวยังสดชื่นอยู่นะคะ อันนี้ก็เขียวสดชื่นนะคะสังเกตตรงนี้มันเขียวสดชื่นมันก็น่าจะรอดนะคะ การติดตาองุ่น ของแอดชัยนะคะ ก็วันนี้ก็จะทำการ เพาะชำหลายอย่างอยู่นะคะ เอฟ ซี จะทำการเพาะชำหลายอย่างอยู่ มาดูบัว โอ้โหแข่งกันออกดอกแล้วค่ะ เอฟ ซี เอ้ย นี่นะคะ บัวแข่งกันออกดอกแล้วนะคะ เนี่ย สวยงามค่ะ สีขาวกลีบชมพูนะคะสีขาวปลายกลีบชมพูนะคะอันนี้คือสีชมพูนะคะแข่งกันออกดอกแล้วนะคะเนี่ย เนี่ย สีขาวปลายกลีบชมพูนะคะ โอ้อันนี้สีม่วงนะคะ อันนี้เป็นสีม่วงค่ะ เอฟ ซี อันนี้เป็นดอกสีม่วงนะคะดอกสีม่วงนะมีม่วงชมพูขาวกลีบชมพูแล้วก็ ขาวนะคะขาว ขาวล้วนนะคะ ส่วนอ่างนี้ อันนี้ทองอุไรสีชมพูนะคะทองอุไร ส่วนอ่างนี้นะคะเติมน้ำทุกวันนะคะเพราะน้ำมันซึมเพราะว่า แต่มันก็เป็นผลดีเพราะว่าน้ำที่ซึมออกจากบ่อมันก็จะไป ให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้ที่อยู่ตรงนี้นะคะต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านหงทอง ดินข้างล่างก็จะมีความชุ่มชื้นตลอดนะคะ ก็จะทำให้ต้นดอนหญ้านี่สวยงามค่ะ ต้นดอนหญ้านี่สวยงามเพราะว่ามันได้กิน มันได้กินน้ำมันจะได้กินน้ำจากบ่อบัวนะคะได้กินน้ำจากบ่อบัวต้นดอนหญ้าก็เลยออกดอกสวยงามมากค่ะ อวบอิ่มสดชื่นค่ะ นี่นะคะ มีขาวกลีบชมพูนะคะ ขาวกลีบชมพูแล้วก็สี บานเย็นนะคะ สีบานเย็นนะคะ สีบานเย็น เดี๋ยวน้ำมาเติมอีกก่อนนะคะ โอ้คุณนายตื่นสาย เพิ่งจะออกดอกนะคะ เอฟ ซี คุณนายตื่นสายเพิ่งจะออกดอกนะคะ นี่ ออกดอกสีสวยด้วยนะคะ ก็คือสีบานเย็นนะคะ โอ้ยสีขาวก็มีค่ะ เอฟ ซี ดอกสีขาวก็มีนะคะ นี่สวยมากนะคะ ดอกสีขาวก็มีนะคะ แล้วก็ดอกบานเย็นล้วน แล้วก็บานเย็น บานเย็นแซมขาวนะคะ โอ้โห ดอกสวยมากค่ะ สวยงาม สวยงามนะคะ หน้าบ้านถุงทองนะคะ หน้าบ้านพี่ถุงทองนะคะ สวยงามนะคะ เป็นไงบ้างลูก เป็นไงบ้าง ร้อนไหมลูก ลมมันเย็นนะวันนี้ ลมมันเย็นดีนะลูก เนาะ เออ ลมมันเย็นดี พี่ถุงทองชอบลมมันเย็นแบบนี้แหละ แป้งร่ำก็ก้องแก้งก้องแก้งนะคะ ผักของน้องมนเพียบเลย เอฟ ซี เอ้ย นะคะ นี่คือต้นผักนะคะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นผัก ผักกาดกระจ้อนนะคะ ผักกาดกระจ้อนหรือผักกวางตุ้งดอกนะคะ เป็นกวางตุ้งดอกนะคะ กวางตุ้งดอก ผักกาดกระจ้อนนะคะ นี่นะคะ เอามา ลวกจิ้มแจ่วกินอร่อยนะคะ ลวกจิ้มแจ่ว บานชื่นนะคะ รวมสีสัน บานชื่นนี้สวยงามจริงๆนะคะ มองไปแบบอืม หลากสีสันสวยงามนะคะ นี่คือหวานสลับสี นะคะ หวานสลับสีสวยงาม อันนั้นดาวกระจายสีเหลือง อืมนะคะ ดอกดาวกระจายสีเหลือง เห็นไหมคะ เอฟ ซี อืมนะคะ สีเหลืองสวยงามนะคะ ก็เดี๋ยวให้มัน พอมันแก่แล้วน้ำมนต์ก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์ต่ออีกนะคะ ดาวกระจายสีเหลืองนะคะ ดาวกระจายสีเหลืองนี่น้องมนปลูกขึ้นยากมากเลยมันไม่เหมือนดอกบานชื่น ดอกบานชื่นนี่หว่านปุ๊บมันก็จะขึ้นปั๊บเลย แต่ว่าดอกกระจายสีดาวกระจายสีเหลืองเนี่ย มันจะไม่ค่อยขึ้นนะคะไม่ค่อยมีไม่ค่อยขึ้นด้วยขึ้นยาก เดี๋ยวให้มันแก่เป็นดอกแก่น้องมนก็จะเก็บพันธุ์มันไว้แล้วก็เอามาไว้หว่านนะคะ เอาไว้หว่านให้มันเยอะๆทำพันธุ์ให้มันเยอะๆเลยนะคะ โอ้ชวนชมขาวหิมะนะคะออกดอกเพิ่มอีกแล้วนะคะสวยมากเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะชวนชมขาวหิมะนะคะน้องมนชอบมากเลยขาวหิมะนะคะ อันนี้ก็เป็นดาวกระจายหลากสีนะคะก็จะมีสีชมพูนะคะ ดาวกระจายสีชมพูแล้วก็สีบานเย็นนะคะ สีบานเย็น ก็อันนี้น้องมนไม่ได้ปลูกนะคะมันหลงมาค่ะ เอฟ ซี คือดาวกระจายอันนี้มันมันหลงมากับเอ่อ พันธุ์ดอกบานชื่นนะคะมันหลงมาเขาก็พอน้องมนหว่านดอกบานชื่นมันก็เลยขึ้นดอกเป็นดาวกระจายนะคะ นี่มันหลงมา เดี๋ยวรอให้มันแก่นะคะรอให้มันแก่น้องมนก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ ซึ่งเป็นสีที่น้องมนชอบมากเลยชมพูแล้วก็บานเย็นนะคะแล้วก็สีเหลืองแล้วก็ เอามาเค้ากันแล้วก็หว่านสลับสีกันนะคะ เอามาเค้ารวมกันแล้วก็หว่านให้มันขึ้นเป็นดาวกระจายสลับสีนะคะ ก็ อนาคตน้องมนก็จะทำเป็นขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์แล้วก็เก็บเมล็ดไว้นะคะเก็บเมล็ดไว้จำหน่ายนะคะ เอฟ ซี ก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ของนี่แหละดาวกระจายนี่แหละดาวกระจาย ชมพูแล้วก็บานเย็นแล้วก็สีเหลืองนะคะ สีเหลืองน้องมนก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เยอะๆเยอะๆนะคะก็เอา เก็บไว้จำหน่ายด้วยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวให้น้องมน เพาะพันธุ์เยอะๆก่อนนะคะ แดดก็ ถึงจะมีลมทั้งวันแต่แดดมันก็ร้อนนะคะ เอฟ ซี ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ ก็ขอให้ ทุกท่านมีสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกทุกท่านนะคะกราบขอบคุณทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ